สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ปังมีแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้วันที่ 15 มีนาแล้วพรุ่งนี้ หวยออกแล้วนะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ไปกันแบบไวๆเลยเพราะว่ามีฝันเยอะมาก เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 8 เขาฝันว่าคนแก่ยื่นกระดาษใส่มือ พอเปิดดูน่ะเห็นเลขสีแดงแป๊ดเลย เลข 457 ตัวเลข 57 เนี่ยจะไปตรงกับตัวเลขฝาโลงของแตงโมนะคะ เลขฝาโลง 075 เนาะ ต่อมาฝันวันพุธที่ 9 ฝันว่า รถใครก็ไม่รู้ไฟไหม้ทั้งคันเลย เขาเห็นทะเบียนนะคะ 3936 ถ้าแปลงตัวเลขก็จะเป็น 3636 ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่ 11 ฝันเห็นรถ บรรทุกป้ายแดง เห็นทะเบียนรถ 38 ต่อมาผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ 11 ฝันว่า ไปไหว้ต้นตะเคียนกับเพื่อน เอาแป้งทา เขาบอกว่าเลขขึ้นมาเนาะ 754 754 ก็จะไปตรงกับความฝันที่ว่า คนแก่ยื่นกระดาษให้เลขสีแดงแป๊ดนะคะ ต่อมาฝันวันศุกร์ที่ 11 ฝันว่าประตูรถเนี่ยหลุดออกทั้งสองข้างเลย ทะเบียนรถ 5475 ตัวเลขเหมือนกันเลยเนาะ 475 ต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่ 7 ฝันว่านกเนี่ยอึใส่รถเละเทะทั้งคันเลยบอกทั่วทั้งคันเลย ทะเบียนรถ 0847 ต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่ 7 ฝันว่ามีคนเขียนเลขใส่กระดาษแล้วก็ยื่นให้นะคะ เลข 6410 ตัวเลข614เนี่ยตรงกับ ทะเบียนรถมูลนิธิที่บรรทุกร่างแตงโมนะคะ ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่ 8 ฝันว่ารถของตัวเองนะตกน้ำ ทะเบียนรถ 1914 ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่ 8 ฝันว่ารถเครื่องโดนยึดเถียงกับคนที่มายึดว่า ส่งช้าแค่ 2-3 วันเองยึดไม่ได้ ทะเบียนรถ 1464 นะคะ ต่อมาฝันวันอังคารที่ 8 ฝันว่าผู้ชายแก่มาบอกเลข 941 แต่เราเถียงว่า 951 เถียงกันไปมาทั้งคืนเลย ถ้าฝันแนวนี้ก็เข้าอยู่นะคะตัวเลข ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่ 9 เขาฝันเห็นตัวเลขตัวใหญ่มากชัดมากเลยเลข 614 ถ้าแปลงเลขก็จะเป็น 914 วันนี้คนฝันเลขนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่9ฝันว่าไปร้านค้า และไปเจอป้าคนหนึ่งเนี่ยกำลังนั่งคุยโทรศัพท์ ว่าเขาจะซื้อหวยเลข13เราก็เลยบอกว่าหวยมันจะออก79ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่9ฝันว่า หมาตัวเองเนี่ยคาบป้ายบ้านเลขที่ใครมาก็ไม่รู้ แล้วก็เขาเห็นเป็ดด้วยนะเลขที่บ้านที่หมาคาบมานะคะเลข56ถ้ากลับหัวจะเป็น59อันนี้เป็นเลขปีพศนะคะยังไม่ออกเลยปีพศ65ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่9ฝันว่าได้ยินเสียงผู้ชายบอกเลขนะคะ121กับ122ปีที่แล้วออก422ต่อมาพี่หญิงฝันวันพฤหัสที่10ฝันว่าไปลักเก็บฟักทองเขาแล้วก็มาใส่รถตัวเองเขาบอกเต็มรถเลยทะเบียนรถ1347ต่อมาพี่หญิงฝันวันพฤหัสที่10ฝันว่าถวายดอกกุหลาบแดงปู่ท้าวเวสสุวรรณ แล้วมีเลขขึ้น532ถ้าใครฝันเกี่ยวกับองค์ปู่ เวสสุวรรณเนี่ยแล้วก็มีตัวเลข ที่บางทำฝันมานะออกทุกครั้งเลยออกตลอดเลยต้องตัดตัวเลขดูค่ะ ในความคิดปามันคิดว่าตัวเลขน่าจะเป็น53ถ้าตัดนะตัด53 53 52เพราะว่า ต้องฝันจำเนื้อเรื่องไม่ได้ละไอ้35เนี่ยหลายวันแล้ว ต่อมาพี่หญิงฝันวันพฤหัสที่10ฝันเห็นพระนารายณ์ พระแม่ธรณีท่านบอกว่าให้มองไปที่กระดาษ เราเห็นเลขชัดมากเลข13ต่อมาพี่หญิงฝันวันศุกร์ที่11ฝันว่ามีคนบอกว่าหวยออกข้างบนเนี่ย93แล้วก็63ข้างล่าง90 90เขาเห็นเป็นตัวเลขแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาผู้ชายฝันวันเสาร์ที่12ฝันเห็นเพื่อนขี่รถเครื่องแหกโค้ง คอขาดเลยนะคะทะเบียนรถเครื่องของเพื่อน583ต่อมาผู้ชายฝันวันเสาร์ที่12ฝันว่ามี ผู้หญิงผู้เฒ่า มานั่งที่บ้านเยอะ เยอะแยะเลยบ้านเลขที่146ต่อมาพี่หญิงฝันวันเสาร์ที่12ว่าไปกินอาหารที่ร้านบุฟเฟ่ ตอนแรกเขาบอกว่าฟรีพอกินจะอิ่มอ่ะเขาเขียนป้ายมาติดที่โต๊ะตัวเลขสีแดงเลยนะคะเลข399ถ้ากลับหัวตัวเลขจะเป็น366เมื่อคืนมันฝันตอน เที่ยงคืนกว่าๆนอนแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ตื่นพอตื่นแล้วหลับยากด้วย ฝันเหมือนว่า ไม่แน่ใจว่างานใครนะเป็นงานขาวดำนี่แหละก็คือ ที่บ้านชอบ เวลามีงานก็คือจะเล่นไพ่กันแบบว่าอยู่เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝันว่า ลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยเรานั่งดู ไพ่อีกมือหนึ่ง ของน้องสาว แล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย เขาเกิดไพ่แล้วเขาฟั่มไพ่ตัวหนึ่ง เขาลงไพ่มาคือตอง6กับตอง9เขาลง2ชุดนะตอง6ตอง9แล้วเขาเอาไพ่เรียงในมือคือพูดง่ายๆคือน็อกมืด แต่มือที่ปังดูของน้องสาวอีกคนหนึ่งอ่ะคือเขาลอยแล้ว เขาลอย9แล้ว คือเขาถือ9อยู่คือว่าเขาลอยแล้วอ่ะคือเขาน็อกแล้วอ่ะแต่พอดีว่าน้องสาวอีกคนน่ะที่ถัดไปอ่ะเขาน็อกก่อน ปังก็เลยไม่รู้ว่าหวยอะไรอ่ะ ตอง6ตอง9ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่6ฝันว่าแม่น่ะนั่งฟังผลสลาก กินแบ่งรัฐบาล พอหวยออกเนี่ยแม่ตะโกนบอกว่า หวยออกแล้วแม่บอกทั้งหมด6ตัวแต่เขาจำได้แค่3ตัว ข้างหน้าเนี่ยจำไม่ได้จำได้แค่3ตัวบนเนาะ เลข790หรือ709นี่แหละ แม่บอกว่าแม่ ถูกหวยเราก็เลยรีบโทรไปบอกพ่ออย่างไว ว่าแม่ถูกหวย 10,000 แต่พอเราวิ่งกลับมาบ้านน่ะ เห็นแม่ จดใส่กระดาษเลข178เราก็งงว่าหวยอะไรออกอะไรกันแน่ ฝันที่สองก็ฝันเห็นเลขลอยไขว้มาในหัวแวบๆเลข09กับ46ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่3มีนา ฝันเห็นคน เหม็นกลิ่นศพ บอกเลข79คนที่เสียชีวิตไปแล้วเขียนเลขให้85แล้วก็293อายุเขา53นะคะ ฝันต่อมา เขาบอกว่าคืนแรกแฟนฝันว่าข้างบ้านเนี่ย รั้วพังแล้วมันลามมาที่บ้าน ทำให้รั้วพังเหมือนกัน คืนที่สองก็ฝันว่าข้างบ้านเนี่ยต่อเติมบ้าน เขาตอกเสาเข็มทำให้บ้านเราเนี่ยร้าวแล้วก็พังลงมา บ้านเลขที่เราเนี่ย8/241บ้านข้างๆ8/242 ต่อมา ฝันก่อนวันโกน ได้ไปซื้อของกับพี่สาว เห็นไข่ลดราคาเหลือแผงละ79 บาท คุยกันว่าไข่ถูก จะเอา2แผง ตัดมาอีกฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์หาย เดินวนหาแต่ก็ไม่เจอทะเบียนรถ301ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่4 มีนา ฝันว่าเข้าห้องน้ำกำลังกดชักโครกอยู่ดีๆเนี่ย ห้องข้างๆน่ะก็มาล้นที่ชักโครกเรา เราก็บ่นว่ายังไม่ทันได้เข้าเลย เต็มละ ห้องข้างๆทุกทีเลย เลขห้องข้างๆนะคะคือ28กับ30ห้องเขาเนี่ย29อยู่ตรงกลางเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่4ฝันเห็นตัวเองเนี่ยมีหำห้อยตรงเตงแล้วใส่กระโปรง ผ่าหลังถึงก้น มองเห็นหมดเลย เขาให้ถือป้าย เห็นเลขป้ายนะ64ขบวนพาเหรด แอบไปดูด้านหลังอายกลัวคนเห็น อ้าว วันนี้เล่าฝันเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปหน้าเนาะเพราะว่ายังมีฝันอีกหลายฝันบางยังไม่ได้ทำเลยอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพรุ่งนี้จะออกแล้วนะคะก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาแล้วก็เลือกความฝันดูแต่เมื่อคืนเนี้ย ปังตื่นมา ช่วงตี 1เนาะ มันนอนไม่หลับแล้วถ้าตื่นแล้วนอนยากมากเลยเป็นคนแบบเนี้ย ปังก็มานั่ง ไล่ดูเลข ว่ามันจะออกเลขอะไรเนาะมัน ถ้าออกเลขนี้แล้วมันจะเป็นเลขอะไร ปังก็เริ่มมีตัวเลขแล้วแต่ว่า ก็ไม่ได้ฟันธงนะคะ เดี๋ยว ขอทำให้ดูเป็นคลิปหน้าแล้วกัน เพราะคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ